พระภูมิพลคือสยามคือนามไทย จำหลักไว้ทุกดวงใจในแผ่นดิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัท jslglobal Media จำกัด และบริษัทในเครือ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แซลมอนพร้อม หมักซอสปรุงสำเร็จซอสอเนกประสงค์สักนิดนึง ทาให้ทั่วหมักเรียบร้อยเราก็ทอดเลย นี่ ดูดีมากๆฮะ
ก้อง พี่ก้อง
อะไร
โอ้ย
อะไรแก้ว
วันหลังจะกินผักอะไรกินง่ายๆนะ
ทำไมอ่ะ
โอ้ยล่อถ้าอยากกินผักสลัดกว่าจะเอามาได้แทบตาย
ทำไม เดี๋ยว
อะไร
ไอ้ผักเนี่ยไม่เท่าไหร่
ทำไมอ่ะ
ไอ้ชุดนี่ทำไมเนี่ย
อ้าวก็จะกินผักสลัดก็ต้องแต่งตัวเป็นโจรสลัดไปเอาผักสลัดในถ้ำเนี่ย
แก้วจะลำบากทำไม ไปเดินซื้อตามซุปเปอร์มีเยอะเลยผักสลัดอ่ะ
เหรอ ทำไมไม่บอกเร็วกว่านี้
ก็ใครจะรู้ว่าบอกให้ไปซื้อผักสลัดต้องละเอียดขนาดนั้นเลย
จะได้ไม่ต้องแต่งตัวนี้ออกมา โอ้โหตายเลย เฮ้ย
เป็นไงเป็นไง
คุณทำอะไรอ่ะ
สลัดปลาแซลมอน
เฮ้ยแต่หน้าตาดูดีเลยเหมือนมีเชฟมาทำให้เลย
ดูดีมาก ไม่ต้องห่วงของนี้มีแค่ผู้ช่วยนิดหน่อยเขาก็สบายแล้ว
อ๋อเหรอ ขอกินหน่อยเถอะ
ยังไม่สุก
แล้วจะสุกเมื่อไหร่อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งตอนแก้วไปก่อนเดี๋ยวมันก็สุกแล้ว
ว่าเดี๋ยวก็เสร็จแล้วเรียกก็หน่อยนะเพราะว่าขอเปลี่ยนชุดไม่ไหวแล้วเนี่ยเอาเลยอย่าลืมใช้นะผักสลัดเนี่ย
ฮะ
อย่าลืมใช้นะผักสลัดนั่นน่ะเสร็จแล้วเรียกด้วยนะเรียกให้มากินด้วยนะ
ต้องใช้ ต้องใช้ ได้
ไม่งั้นไม่โอ้โหไม่ยอมด้วย
เดี๋ยวเขาเก็บไว้ให้เดี๋ยวเขาเก็บไว้ให้ ดูดีดูดีมากๆฉ่ำซอสกันเข้าไป นี่ใครจะเชื่อเป็นฝีมือกันที่มา โอ้โห สลัดสลัด ดูดีมากๆไม่น่าเชื่อเป็นฝีมือตัวเอง
โอ้โห กว่าจะไปหาซื้อมาได้3 อันเนี่ยโอ้ยเป็นเรื่องเป็นราว
อ้าวพี่ อะไรเนี่ย
อ้าว
พี่ไปซื้อมาเหรอโอ้อะไร
นี่ ของเมียหัวหน้า
อ๋อนี่ของมือหัวหน้า
อันนี้ของหัวหน้า
นี่ของใคร อ๋ออ้าวแล้วเนี้ยเหลือดิ
อันนี้นี่กิ๊กหัวหน้า เป็นยังไงเป็นยังไง
ให้ครบเลยว่างั้น
ให้ครบทุกคน
โอ้
นี่นะแต่เนี่ย
นี่แพงไหมเนี่ยแพงไหม
ไม่แพง
ไม่แพงด้วยเหรอ
เนี่ยจัดอย่างนี้นะคุ้มมากเลยรู้เปล่าเนี่ยเขามีกระเช้าให้เลือกมากมายหลายแบบอันนู้นก็ดีอันนี้ก็ดีซื้อแล้วคุ้มสุดๆ
เหรอ อ๋อ
นี่ว่าเดี๋ยวเอาไปเขาเอาไปหาหัวหน้าก่อนนะ
เอาไปให้หัวหน้าเหรอของกิ๊กหัวหน้านี่ว่าไงเนี่ย
อย่าให้ใครมาจับไม่ได้ฮะ
ของกิ๊กหัวหน้าเนี่ย
เดี๋ยวเอาไปให้เองคืนนี้
อ๋อเหรอ อ๋อเอาไปให้กิ๊กหัวหน้าฮะไปเอาไปให้ตอนคืนนะ
ด้วยความเคารพ ไปก่อนนะครับแม่
พูดครับกับน้องโอ้โห จะมีมารยาทอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย น่าจะไปเก็บซะหน่อยอ่ะ เนี่ย เดี๋ยว โอ๊ย จะมาตีอะไรจะเป็นวงดุริยางค์อะไรไปไหนเนี่ย
อะไรอ่ะเสียงดังโคมคามโคมคามเลยนี่ต้องลงมาเลยนะเนี่ยทำอะไรเนี่ย
ใช่
ก็ตีกลองไงไม่เห็นเหรอ
อ๋อตีกลองสิ
เห็นว่าตีกองตีทำไมอ่ะกองอ่ะ
เป็นเจ้าขอ
เจ้าของอะไร
เจ้าของอะไร
งละครสัตว์
นี่แล้วความรู้เรื่องสัตว์เยอะไง
เดี๋ยวก่อน
โอ้เยอะแยะ
อะไรบ้างรู้ตัวอะไรบ้างตัวอะไรบ้าง
อะไรเยอะแยะ สัตว์ประเภทไหน
หมา
หมานี่รู้ที่สุดเลยเหรอ
รู้ที่สุด
โอ้มีหมาประเภทไหนมาดูอะไรมั่ง
ดูยังไง
ใช่ดูว่าหมาตัวไหนอันตรายไม่อันตรายรู้หมด
โอ้จริงป่ะ
แหมหมาอันตรายไปดูง่ายใจพวกอาเซเชียนเนี่ยอันตราย
รู้ขนาดนี้ ถ้า
ไม่
หมา
โดเบอร์แมนโดเบอร์แมน
อ่ะแล้วหมาอะไรอันตราย
รอตไวเลอร์เนี่ยอันตรายเลย
โอ้ชุไม่อันตราย
แล้วหมาอะไรอ่ะ
แล้วหมาอะไรอันตรายพันไหน
หมาพันปัก
มันจะอันตรายไงวะ
มันอันตรายได้ไง
อ้าว หมาพันปักไงจับเป็นดูดจับเป็นดูดเลยนะ
ว้าย
โอ้ย
เอาได้มาปลั๊กไฟ
วันก่อนอากอดแน่นเลย
แล้วไง
แล้วไง
ดีนะเพื่อนถีบออกมาได้
เหรอ
เข้าโรงพยาบาล3 วัน
โอ้โห
หมาดูดเงี้ยเหรอ
โดนเพื่อนถีบไปเลย เต็มหน้าเลย
ไอ้นั่นมันหมามันพันปลั๊กมันไม่ใช่เป็นปลั๊กไฟฟ้า
ชื่อ ไม่ใช่ปลั๊กไม่ใช่โอ้ยไม่รู้เรื่องเลยอ่ะเนี่ยเอาโชว์เลยเหรอไหนมีสัตว์อะไรมาโชว์บ้างเนี่ย
โอ้คนละอันแล้วอาเนี่ย
งูดีกว่าไหม
โชว์งูโชว์งูโชว์งู
จะเป่าขุยเรียกงู
เดี๋ยวเขามีแต่เป่าปี่เรียกงู
เขา เขามีแต่พอมี
นี่ไม่บ้ามีเป่าขลุ่ยเรียกงู
อันนี้แหละขุยโตขึ้นมันก็เป็นปี
ไม่ต้องมาขนาดนั้นเราเอางูออกจากตะกร้าก็พอแล้ว
เอาออกจากตะกร้านี่มันล้าสมัยแล้ว
แล้วจะออกจากไหนอะ
ออกจากย่ามมานี่แหละ
เดี๋ยว งูเป็นๆเนี่ยอยู่ในย่ามเนี่ยงูเป็น
จริงเหรอ
งูเป็นเหรอ
ปัดชุ
จริงอ่ะ
ฝากถือ เด็ก
อ๋อนี่บอกบี
เดี๋ยว ปีหรือบ้อง
ปี
แน่ใจ
ดูแล้วไม่
แน่ใจ
แน่ใจ
ขอจม
งูเป็นแน่นะ
จะถามทำไมงูเป็น ถามอยู่นั่นแหละ
ไหน ไหน ไหน
ไหน
ไหนไหน
ไหน
ไหนงู
ไหน
มันติดย่าม
มันออกไม่ได้ มันออก
ไม่ได้
มันไม่ได้
อ๋อมันติดย่ามเหรอ
ติดย่ามเลี้ยงไม่เชื่อ
ลบความจำก่อนไหมลบความจำก่อนไหมลบความจำคนดูก่อน
ใช่
เอาใหม่ขออยากชมงูอีกสักครั้งได้ไหม
มา
มันเล่นเสียงเลยหรือว่าอะไร
มันไม่ยอม
ไม่ยอมงูไม่ยอมออกอ่ะ
อีกทีนึงมา
พาดไปข้างหน้าดิพาดไปข้างหน้าเลยเออ ออกแล้ว ออกแล้ว
ออกแล้ว ออกมาแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไหนบอกงูเป็นไง
นี่แหละงูเป็น
งูเป็นอะไรเนี่ย
เป็นพลาสติก
จะบ้า ไม่เอางูงี้เลย
โอ้
ดูลิงไหม
โอ้เดี๋ยวเป็นเหรอจริงเหรอ
ไหนลิงชอลิง
จะโชว์ลิงใช่ไหมไหน
อะไร
กำแพงบ้านนี้รื้อออกนะแม่น่ะ
ทำไม
อ่ะ
ลิงตัวใหญ่เลย
โอ้โห ลิงบ้าตัวใหญ่ขนาดนี้
ที่มันปีนขึ้นไปบนตึกแล้วสู้กับฮออะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยคิงคองเนี่ย
ไอ้นั่นมันคิงคอง
อันนี้ไม่ใช่คิงคอง
อะไรอ่ะ
คิงคัง
มันมีเหรอลิงมันเนี้ย
ตัวอะไรวะ
คิงคังนี่
เอามาจากจีน จีนเขาก๊อปมา
เฮ้ยแก้วจีนก๊อปคิงคองเป็นคิงคัง
ใช่
โอ้
ใช่
จีนก็ช่างก๊อปเนอะ
ตัวธรรมดาเดี๋ยว
ลิงกังลิงอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
ลิงกัง
พวกนี้ชอบเอาตัวเล็ก
เอา
เอาตัว
มันจะได้เข้าบ้านได้ไง
เอาตัวได้
โอ้
อะไร
เรียกลิงอะสิ
เรียกลิงเหรอ
ใช่
ลิงเขาจะโชว์
เป็นสัญญาณ
อ๋อเป็นสัญญาณ อายไหมถามจริงอายไหม
อายสิจะไม่อายได้ไงล่ะ
อาย
แ
ไหนลิง
นี่ลิง
ไหนลิง
นี่ลิง
ไอ้มีพรสวรรค์ว่ะไอ้แต่งหน้าเป็นลิงมาลิงไง เอา
ขนาดนี้
ฝึก
ครูฝึกลงตัวไปเลยนะ
ครูฝึก
เอ้า เป็นครูฝึก เป็นครูฝึกแต่งลิงทำไม
ในแค่ชุดฝึกลิงยังหลุดโลกขนาดนี้ช่วงหน้าต้องตามดูลีลาการฝึกลิงของครูติ๊กกันนะครับว่าจะเพี้ยนสุดๆขนาดไหน สนับสนุนโดยยาธาตุสี่ตรากิเลนอ่านคำเตือนบนฉลากก่อนใช้ยา ดีน่างาดำ2เท่ามิราแคลเทอร์ทีน โครงการริทึมคอนโดมิเนียมจาก AP เอนฟาโกร A+ Triple Healthy Guard มีเบต้ากลูแคนให้เขาพร้อมทุกโอกาสในการเรียนรู้ ชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาติน
ช่วงพร้อมเล่นพร้อมเรียนรู้กับไมโล พร้อมเล่นพร้อมเรียนรู้วันนี้เป็นเรื่องที่ส่งมาจากทางบ้านครับเป็นเรื่องของคุณแม่ที่ภูมิใจในความกล้าหาญของน้องไตเติ้ลครับน้องไตเติ้ลชอบว่ายน้ำครับไม่ว่าจะเป็นท่าฟรีสไตล์ท่ากบหรือว่าท่ากรรเชียงน้องไตเติ้ลว่ายได้หมดละครับส่วนกำลังใจของน้องไตเติ้ลก็คุณแม่แสนน่ารักคนนี้นี่แหละครับ
เมื่อก่อนน้องเติ้ลเขาเป็นเด็กที่กลัวมากค่ะแม่เคยพาเขาไปว่ายน้ำเขายังเกาะขาแม่เลยไม่กล้าลงสระจนวันหนึ่งเขาต้องเรียนว่ายน้ำที่โรงเรียนนะคะเขาก็ ยังไม่กล้ากระโดดลงสระอีก แต่พอเพื่อนๆคุณครูเชียร์ให้กำลังใจน้องเติ้ลเขาก็รวบรวมความกล้ากระโดดลงน้ำค่ะ และในที่สุดทุกวันนี้น้องเติ้ลก็ว่ายน้ำเป็นได้เกือบทุกท่าเลยค่ะ วันนั้น น้องเติ้ลเขาชนะความกลัวได้สำเร็จค่ะและที่สำคัญเขาได้เรียนรู้เรื่องความกล้าหาญจากกีฬาที่เขาชอบเล่น
ได้เล่นได้เรียนรู้แบบนี้คุณแม่แล้วก็น้องไตเติ้ลก็ได้รับไปเลยนะครับอุปกรณ์กีฬาแล้วก็เงินรางวัล 3,000 บาทจากไมโล พร้อมเล่นพร้อมเรียนรู้กับไมโลขอเชิญคุณแม่เขียนจดหมายบอกเล่าว่าลูกคุณได้อะไรจากการเล่นกีฬาและคุณแม่ภูมิใจในตัวลูกอย่างไรเรื่องของท่านใดได้รับคัดเลือกมาทำละครรับไปเลยอุปกรณ์กีฬาและเงินรางวัลจากไมโลมูลค่า 3,000 บาทครับสนับสนุนโดยไมโลสูตรใหม่อร่อยเกินคาด
สนับสนุนโดยครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริสูตรน้ำมันสกัดเข้มข้นจากผิวส้มอาบโชกุอาบตำนานแห่งพืชพันธุ์ธรรมชาติทรีบอร์ดแบน6เมกได้จริงทุกแห่งทั่วประเทศโทร 1530 ปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศตราโรซาเด็ดที่เนื้อดีที่ซอสโปเตโต้สปิกกี้ซีรสใหม่มันฝรั่งแท่งรสเข้มข้นจากกูริโกะยาอมแก้ไอตราตะขาบ5ตัวอมแก้ไอชุ่มคอละลายเสมหะ
โตไปเลยนะ
ครูฝึก
เป็นครูฝึก
โอ้โห
เป็นครูฝึกแต่งลิงทำไมไม่ครูฝึกลิงก็แต่งเป็นคนก็ได้
มึงเคยเห็นครูฝึกทหารน่ะ
ทำไม
เขาต้องแต่งชุดอะไร
ชุดทหาร
อ้าว ก็ครูฝึกลิงกูก็ต้องแต่งลิงไงเนี่ย
ไอ้มึงเคยเห็นว่าไอ้แต่งลิงอย่างนี้เนียนกับลิงเหรอ
กว่าจะคุกคีได้เข้าใจชีวิตลิงได้ต้องเคลียร์คอกระดิ่งไม่ต่ำกว่า3 เดือน
ไอ้แลบลิ้นนี่คืออะไรไอ้แลบลิ้นตลอดนี่คืออะไร
เวลาคุยกับลิงอะลิงมันชอบลิกลักลิกลัก เราก็ต้องลิกลักลิกลักกับมัน
ไอ้เดี๋ยวเนี่ยมึงฝึกลิงไอ้ไหนลิงอะ
เตรียมลิงมาแล้ว
อะไรเนี่ย
ทำอะไร
จะทำอะไรหยิบนกหวีดมาจะทำอะไร ถามได้หยิบนกหวีดจะทำอะไร
เอามากำ
จะว่ายน้ำ แม่รำคาญสองคนพี่น้องนี่จริงๆเลย นึกว่าจะไม่มีใครทัก ไม่ถ้าไม่ทักคงแยกไปอีกนาน นึกว่าจะไม่ทักอะที่
เหม็นไหม เหม็นไหม
จะไม่เหลือแล้ว
เป่าไม่เป็นมึงอะ เป่านกหวีดแค่นี้เป่าเป็นอาไทย เป่าลูก
อาหลานกัน
อาหลานกันก็รังเกียจกันเป็น
เล่นอย่างนี้ก็เลิกกันเอาละละครสัตว์เราก็จะมีโชว์ลิง เอาคณะลิง
ไอ้จิ๊ก เล่นกอริลล่าเลยกอริลล่าเลยเนี่ย
อันนี้ฝึกตั้งแต่เป็นลูกชะนีมา
ลูกชะนีแล้วมันเป็นลิง
กลายพันธุ์ ชะนีกันผสมมันก็ผิดกลายพันธุ์กัน
โอ้ใคร
มาเป็นตัวนี้อันนี้ลิงนี้ไม่ธรรมดานะ ฝึกฝนให้แบบมาทำงานก่อสร้างได้
จริงเหรอ
จริงเหรอวะ
ต้องให้อาหารให้ถูก
เหรอ งานก่อสร้างได้เลย
ได้
กินเลยวะ
กินนี่เลย
กินอะไรกินอะไร อะไรวะอะไรวะ
กล้วยฉาบ
ไม่กินกล้วยฉาบแล้วก่อสร้างไงวะ
อุปกรณ์
มี
โอ้ก่อสร้างเก่งเลย
ก่อสร้างเก่งเลยอันนี้ใช้กล้วยฉาบ
โอ้เดี๋ยวไอ้กล้วยแขกนี่เพื่ออะไรวะ
ไปขายโรตีไง
นี่ไม่ขายโรตี
ลิงไปขายโรตี
ถามจริง